สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์มานพอีกครั้งนะฮะวันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่อง แปดจุดหนึ่ง การดำเนินการ Operation นะฮะ ก็คือการวางแผนและการควบคุมการดำเนินการ Operation Planning and Control นะครับ ในเรื่องของ ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Procedure ตัวหนึ่งนะฮะที่เขียนมารองรับไว้นะชื่อ procedure ก็คือ พี เอ็ม อี เอช อี เอช เอส ขีดศูนย์สาม นะครับคือระเบียบปฏิบัติใน โทษทีระเบียบปฏิบัติ ในการควบคุม นะครับ ระเบียบปฏิบัติในการควบคุม เดี๋ยวขออนุญาตนี้พอดีคอมอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะฮะโอเคมาละ นะครับระเบียบปฏิบัติในการควบคุมนะเรื่องการควบคุมและในการปฏิบัติเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะเอกสารในการควบคุมหน้าแรกก็จะเป็นเรื่องของชื่อเรื่องการควบคุมปฏิบัติเอกสารหมายเลข number การแก้ไขครั้งที่วันที่อนุมัติแล้วก็สำเนาเลขที่นะครับ แล้วก็มีลงนามนะผู้จัดทำผู้ทบทวนและผู้อนุมัตินะลายเซ็นพร้อมวันที่ และตำแหน่งนะครับ พอหน้าถัดไปก็จะเป็นเรื่องของอระเบียบปฏิบัตินะมีการแก้ไขเป็นประวัติเนาะประวัติการบันทึกว่าเอกสารเล่มนี้มีการปรับปรุงแก้ไขและบังคับใช้เมื่อไหร่นะครับ หน้าถัดไปก็จะเป็น วัตถุประสงค์ขอบเขตนะความจำกัดความผู้รับผิดชอบนะ วัตถุประสงค์เราก็เขียนไว้ว่า เพื่อทำให้บริษัทหน่วยงานนั้นๆมีการควบคุมนะปฏิบัติครอบคลุมเนื้องานกิจกรรมที่เกี่ยวข้องปัญหาสาเหตุเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม นะเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถนำไปสู่ภาคปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ ขอบเขตก็คือ สองจุดหนึ่ง ระเบียบปฏิบัติงานนี้ใช้กับการควบคุมปฏิบัติด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะระบบการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม สองจุดสอง เป็นเรื่องของ ระเบียบปฏิบัติเกี่ยวข้องโดยตรงกับทุก หน่วยงานภายในของบริษัทแล้วก็ผู้รับเหมาเหมาช่วงที่มาทำกิจกรรมกับบริษัทนะครับ ข้อที่สี่เป็นเรื่องของผู้รับผิดชอบก็จะเป็นหัวหน้า หัวหน้างานทุกส่วนงานที่ต้องรับผิดชอบหน่วยงานนั้นๆแล้วก็เฝ้าติดตามตลอดการปรับปรุงแก้ไขนะ ข้อห้าเป็นเรื่องของแผนปฏิบัติ นะกิจกรรมก็จะเดินตาม ตาม procedure หรือขั้นตอนก็คือรวบรวมและพิจารณางานกิจกรรมจัดทำปฏิบัติงานนะฝึกอบรมพนักงานเกี่ยวกับความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมนะควบคุมและติดตามการดำเนินงานซึ่งฝั่งขวาก็จะเป็นเรื่องของเอกสารที่ใช้อ้างอิงก็มี ดับเบิลยู ไอ Standard แล้วก็ฟอร์มจดบันทึก นะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดการปฏิบัติทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะ ก็จะมีตั้งแต่ หกจุดหนึ่ง ถึง หกจุดสี่ ก็คือรวบรวมพิจารณานะบริหารความ การควบคุมความเสี่ยงประเมินความเสี่ยงประเมินผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมแวดล้อมแล้วก็ค้นหาปัญหาสาเหตุนะฮะ หกจุดสอง ก็คือจัดทำวิธีการปฏิบัติเอกสารสนับสนุนและควบคุมนะ หกจุดสาม ต้องอบรมพนักงานให้มีความรู้ก็ปฏิบัติงานได้นะ หกจุดสี่ คือควบคุมและติดตามการดำเนินงานวิธีปฏิบัติเอกสารเป็นประจำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงาน นะครับ พอถึงข้อเจ็ดก็เป็นเรื่องของเอกสารควบคุมนะก็มี ดับเบิลยู ไอ ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ดับเบิลยู ไอ ตัวแรกก็เป็นการควบคุมเรื่องสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ควบคุมมลพิษทางน้ำทางอากาศ ควบคุมทางสารเคมีและน้ำมัน นะแล้วก็วิธีการนะการกำจัดของเสียนะต้องมีสคสค สกสคหนึ่ง สอง สาม หรือ e-paper ในการควบคุมส่งบำบัดกำจัดนะฮะ แปดเป็นเรื่องของอบันทึกคุณภาพนะก็จะมี แบบฟอร์ม ให้จดบันทึกก็อย่างเช่นรายชื่อสารเคมี เอ็ม เอส ดี เอส หรือข้อมูลความความปลอดภัยนะ เอ็ม เอส ดี เอส เหมือนกันนะ พอลำดับที่เก้าเป็นเอกสารแนบท้ายนะเอกสารแนบท้ายเป็นฟอร์มจดบันทึกนะรายชื่อสารเคมีแล้วก็ข้อมูลความปลอดภัย นะครับ ในเรื่องของการควบคุมปฏิบัติ นะฮะอาจารย์มานพก็สามารถที่จะพูดถึงเลขครบทั้งเก้า อ่า เก้าหัวข้อด้วยกัน นะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ